ย เก็บเอาฮะ คนสวย เก็บเอา เก็บเอา ค่อยๆ เก็บ เฮ้ย บ่แม่นดอกเนี่ย ออกฮ้อนมือวามเลย
อันนี้เห็ดเรานะคะ
เห็ดเรา ไม่ใช่เห็ดใคร เราได้แล้ว สวัสดีครับ มื้อนี้เราก็อยู่มุกดาหารครับ มาหาเห็ด มา <laughs> ไปครับ
เอาของข่อยเห็ดถ่าน
เนี่ยก็ได้
ดอกหนึ่งนั่นพอดีได้ป่น
มาเก็บเห็ดบ่พกฮอดกะต่าพี่น้อง เคยเห็นบ่ครับ ได้ พอเลย เฮาวนอยู่รอรถนี่แหละ
อีนางอันหนึ่งน่ะมันไปไสไปเม็ด
โอ้ เห็ดไข่ เห็ดไข่แล้วเนี่ย
เห็นเห็ดมันก็สิ
เห็ดหยังนะเคินน่ะ
เห็ดถ่าน
เห็ดถ่าน แต่บ่ดำ
มันไปทั่วทีปได้อีนางอันนั้นน่ะ
นั่นล่ะ คนหมานครับ
เห็ดถ่านมันบ่ป้านี่ เห็ดจูมมันเด้
โอ้ มือเคลียร์ มือเคลียร์นี่บ่เข้าท่าปานใดเด้
หาไม้เคลียร์
มือเคลียร์เขาบ่เข้าท่าปานใดเด้ เฮาก็เอาฮากมันหมักไว้นำแม่
เต็มครึ่งกะต่าแล้ว
มันยังแข็งอยู่ เพราะมันต้องเป็นจูมอยู่
ครับ ครับ เป็นบรรยากาศดีๆ ยัง ผมก็หาบ่เป็นหรอกครับเห็ด และครั้งแรกในชีวิตก็ได้ แต่หมานมาพอสมควรแล้วมั้งเนี่ย ได้เบิ่งแหน่ หมานบ่น้อ โอ้ เห็ดหน้าแลน้ำมนต์แล้วเนี่ย เอา จวดๆ ไปครับ นะครับ คนดวงดีมาขี่พ้อเห็ดครับ ฮะ เนี่ยพี่ ย่างเอาสิ ยามน้ำภูเขาน่ะ ก้อนหินน่ะ ลงได้ก็ได้หั่นน่ะ มีเพิ่นมาหาตั้งแต่เช้าๆ แล้วอยู่แถวนี้ ฮอยเขี่ย ฮอยคนเขี่ยหาอยู่ครับ แต่ผมย่างมาพ้อดอกหนึ่งจักเห็ดหยัง <laughs> พ้อดอกหนึ่งจักบ่ฮู้ว่าเห็ดหยัง ถามผู้เชี่ยวชาญกันครับ ผู้เชี่ยวชาญ ผู้เชี่ยวชาญแป้งครับ
พี่จ๋าหาแล้ว
แถวเนี่ย
จ๋าลงมาแล้วดิ
เด้อ
พี่จ๋าแล้วเคลียร์
นั่นบ่
จ๋า เอาเห็ด
เดี๋ยว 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 เบิ่งนี่ ดอกนี้ก่อน เอาเบิ่ง นี่ บ่รู้ว่าเห็ดหยัง มันก็เป็นจังซี่
โอ้ย
ฮะ เฮ้ย
บ่แม่น
บ่แม่นดอกเนี่ย ออกฮ้อนมือวามเลย เหยียบทิ่ม เหยียบทิ่ม มันตันครับ เดี๋ยวเห็ดก่อน ได้ยินเสียงครับเมื่อกี้นี่
พี่จ๋าลงมาแล้ว ไม่ใส่ป้าย่างออกก่อนกูดู
อ๋อ นี่
ตาก็บ่เห็นหง มาเก็บเห็ดเนี่ย แว่นตาก็บ่ได้ใส่
ป้า ป้า นี่ นี่ พี่น้อง เผลอแล้ว เผลอแล้ว เห็นเห็ดแล้ว
โอ้ย คันแป้งเห็นแป้งก็สิได้เอิ้นผู้นั้นผู้นี้มาเบิ่ง เพิ่นก็บ่รู้จักเห็ด
นี่ละ เฮ้ย อยู่เลาะนี่โดอะไรอะ พี่น้องเอ้ย
เขาเปื่อยเบิดแล้ว นี่หยัง
ใส่ล่ะ
ชอบสมเด็จ
เห็ดหยังเหนือ
เห็ดดิน
เห็ดดิน โอ้
กินมันเฮาสิรู้บ่
กินได้
จะบอกเลยไป
เมื่อกี้เนี่ยมันเบ็ดเปียอีกเด้
เนียนมันตัน แล้วที่มันเป็นขนพร้อม
เป็นขน
อิหยัง
เห็ด
เห็ดอิหยังคือเป็นขน
เบิ่งอันนี้มันเป็นขนมันบ่
ก้านมันเป็นขน
บ่แม่นเห็ดกินแล้ว
ย่างเก็บ ย่างเก็บนำก้นป้าดอกซั่นน่ะ
ย่างนำก้นผู้เพิ่นหาเป็นนี่ เฮาก็ มันต้องหักไม้ได้ไป เดี๋ยวแป๊บนึง นี่ เห็ดไข่สองดอก เด้ นี่ดอกหนึ่งอะ
ดอกหนึ่งนี่
โอ้
เห็ดไข่อันนี้นะ
โอ้ ไข่แน่
เห็ดไข่
เห็ดไข่มันคือบ่เขียวคือภูเขาแถวนั้น
ดมมึงดู
หอมบ่แบง เห็นบ่ จะกินข้าวๆ หน่อยนึงเด้อ
ยังมาถ่ายได้อยู่เลย มาเก็บเห็ดถ่ายรูปเนาะ พอได้ไปตั๋วเขา เอ้ย เอาแต่เห็ดอันแปลกๆ งามๆ จ้ะ
แข็งเป๊ะนี่ ดมเบิ่ง
มันสิหอมครับ
หอมตัวเห็ดไข่
แม่นอยู่ดอก
อันนี้เห็ดเรานะคะ
เห็ดเรา ไม่ใช่เห็ดใคร เราได้แล้ว ไม่ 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 หักให้แล้วก็โยนถิ่ม
ได้ละ
อยู่ไสล่ะ
ปุ๊บ
เนี่ย โอ้ย ย่างสัก
ย่างที่บ่ได้ดอก ย่างทวนทวนทวนอยู่
แข็งๆ นั่นน่ะ บ่เน่า อ่อนมื้ออื่นพุ้นล่ะ
ผู้ย่างนำก้นเขาพ่อ ตาสุดได้มาขี้ลายแท้อีวายอีกละ
เออ โอ้ย ตายตาย
โอ้ เบิ่งกันครับ บ่รู้คือกัน นี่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  โอ้ ดอกหนึ่ง พี่น้อง ดอกหนึ่งจักอีหยังวู้นี่ กินได้อีกบ่
โอ้ จักเห็ดพี่สัง
มาหมานแต่แนวนี้ครับพี่น้อง จับแล้วออกฮ้อนมือวาบวามนะ เห็ด โอ้ เห็ดหน้าขาว กินได้อยู่ เห็ดขาว นี่
แสดงว่าเพิ่นเก็บไปแล้ว
แม่น นี่เห็ดหน้าขาวแม่นบ่ป้าเนี่ย นี่ บ่รู้ละ มาพ้อกับพ้อแต่เห็ดเบี้ยเนาะ ไป เพิ่นก็น่าสิเหลือไว้ให้เฮาอยู่ละเนี่ย เหลือน้อยเหลือหลายละ อันบ่แซ่บที่เพิ่นเหลือไว้ให้ ป่าแตกเบิดแล้ว ก็เคลียร์หาจนป่าแตกเบิดแล้ว
ถ้ามันเฮาก็สิย่างเหยียบไปซื่อๆ นี่ล่ะบ่เสีย
แม่น มันเป็นต้นจิกต้นฮางครับ ขี่รถมาตั้งแต่ชัยภูมิหมดได้มาหาเห็ดอยู่มุกดาหาร เขาล่ำเขาลือกันหลาย คนบ่หมานคือจั่งผมนี่ก็บ่ได้คือจั่งว่าล่ะครับ ผู้หมานเพิ่นก็หาบตาไงผู้แล้ว ชมกันไปเรื่อยๆ ครับ แม่น กินได้เห็ดหน้าขาวแล้วนะที่แบบอยู่อันภูกระแตนะ โอ้ คือหมานแท้เนี่ย เต็มตาแล้ว เอา อดๆ เอา 295 โล ขี่รถมาหา <laughs> โอ้
มันขาวสว่างก็เลยเห็น
<laughs> เห็ดหน้าขาว เห็ดหน้ามน เห็ดหยังก็คือเห็ดแป้ง เห็ดหยังนะ เห็ดเขา ผู้มาก่อนเพิ่นว่ามันบ่แซ่บว่าติ เออ ให้ได้พ้อจักอุ้มซะนะ ไปเรื่อยๆ ครับ ครับพี่น้อง แบบนี้เขาเอิ้นว่าเห็ดละ แต่บ่ฮู้ว่าเห็ดอีหยัง ให้ผู้เชี่ยวชาญมาเบิ่งครับ <laughs> เด้อ ครับ จับเบิ่งดูมันออกฮ้อนบ่
เอ้า เห็ดอีหยังก่อนน่ะ คือของป่าน่ะ
เด้อ เห็นบ่
เออ เห็ดอีหยังก่อน เห็ดไข่ บ่แม่น แม่นบ่
เมื่อแมงเจาะ แมงเจาะกินได้อยู่ บ่แม่น นี่ หูแมงเจาะอยู่
มันคือสีคือกันหั่นน่ะ
เนี่ย หอยแมงเจาะ เห็ดไข่
เว้ย ไปทำไปทำใจอยู่
ผู้สาวขาขาด เห็ดไข่ เห็ดเรา อย่าว่าเถอะเว้ย พ้อหลายเห็ดแล้วผมก็ได้ มีครับ รายงานสถานการณ์ครับ กะ อันนี้กะ เห็ดเพิ่นก็ว่ามันเริ่มวายแล้ว ท่านผู้เพิ่นเคยมาหาครับ ได้ยินนั่นเจ้าถิ่นเพิ่นย่างมาเมื่อกี้นี่ บ่ได้ถ่ายเพิ่นครับ ผมถามเพิ่นว่า พอได้บ่ พอได้กินดอก ซั่นว่า ทีนี้เพิ่นก็บอกว่า พากันมาแต่ไส มาจากชัยภูมิ โอ้ย หว่างสองสามมื้อน่ะมันออกอยู่ ว่าซั่นว่า ครับ มื้อนี้มันวายแล้วซั่น ครับ เบิ่งเปียงฮอยเพิ่นย่างมาจนแปดแหม เขียวจนเนี่ยแม่ง ทางเป็นโศก เพิ่นก็เขี่ยเอานำนี่ครับ เขี่ยเอานำเหง้าไม้ เหง้าจิก ต้นจิกต้นฮางนี่
โอ้ ตากู ฟ้ามืดฟ้ามัวบ่เห็นหยัง
ตาลายเด้อ พ้อเห็ดปวกกับไข่เนาะ
มันจ้องหลายจน เอา เฮาสิย่างทางไหนเนี่ย
ย่างไปนำทางนี่แหละเนี่ย
แม่นอยู่ติ
นี่ไปนำ
เทิงมันติ
เด้อ ครับ หาลงมาเฮากับพ้อเห็ดไข่ เห็ด
มันคือเป็นโคน
นี่ข้างล่างนี่ มันเน่ามันก็เป็นจั่งซั้นบ่ เห็ดไข่
คือรู้ว่าเห็ดไข่
เป็นไง กินได้ กินได้
กินนะ แล้วไป
ฮะ เดี๋ยว โอ้ ถึงภูเขาก็มีนะถอนมันนี่ หากันกันนี่ละ เขาหาน้ำซี่ละเนี่ย ป้าเห็ดมันนี่เป็นซี่ละ แต่หากคนสิหา หาจนหล่อนแล้วที่เขาว่านะ
บ่แม่นหมายถึงว่าอยู่
แล้วก็ขึ้นไปนี่ละ มาหาเห็ดกัน เฮ้ย โอ้โห กำลังขึ้นเลย คือดอกน้อยแท้ เหลือนไว้ซะ
ตอนนั้นเอาสองคนกันละกะตากะตา
อู้ยะ พี่น้อง กินได้ไหมเนี่ย ให้ผู้เชี่ยวชาญมาดูก่อน
กินได้
อันนี้ทำไมมันเป็นอย่างนี้
แม่นบ่
ฮะ
กินได้
ผู้เชี่ยวชาญแป้งอะ
นี่เด้ เห็ดละโงกน้อย
ไหน
เออ บ่แม่นละโงกน้อย เห็ดอันนี้
อันนี้เห็ด เห็ดไข่ เห็ดไข่
เอาอยู่บ่
เอา
<laughs> นี่อีกอะดอกนึงอะพี่น้อง เพีย โอ้ เพีย ว้าย
นี่ก็ได้มัน
ได้
เอาแป้งคือเก็บอันน้อย อันนี้คือสิปล่อยไว้ก่อน
นี่ นี่ ดอกนึง ดอกนึง เก็บเอาเลย ปล่อยไปมันก็เน่า
แต่แป้งก็ยังเลือกกินอันนี้หน่อย แต่แม่งเหมือนมันสิปูติติ
มันก็มาเรื่อยๆ ด้วยเนี่ย ขากลับอ่ะ เออ พี่น้อง เป็นจังบุญล่ะเนาะ มาไกล เอา แหนมเบิ่งซอยกันเด้อพี่น้องเอ้ย ครับ ผมแอบมอง ผมเห็นซากมันครับ เพิ่นก็สิบ่เอาละที่ซากมัน แล้วทีนี้ผมมาเห็นนะครับ ดอกหนึ่งน้อยๆ ขาวๆ โอ้ เข้าท่าด้วยล่ะเนาะ ตาเด็กน้อยซุมนี้มันบ่สู้ผมดอกพี่น้อง นี่ เห็ดปวก เห็ดปวกแม่ง บ่รู้ เห็ดปวก มาเบิ่งลักษณะเห็ด อ้ายสิบอก ฮะ บ่ ผู้เชี่ยวชาญเห็ด เจ็บบ้าอยู่ออกฮ้อน <laughs> จับเบิ่งดูมันออกฮ้อนมือบ่
ดูแล้ว มันเป็นหยักๆ นะ
นี่ ลักษณะนาม กก ก้านมันสิเป็นออกขนๆ มนๆ ครับนี่ ละ ครับ ผู้มาก่อนเพิ่นกับคน ไต่ถิ่มกระพ้องกัน ผู้มาก่อนก็ได้ <laughs> บ่คิดเห็นผู้มานำก้นเลย บ่ได้พอดอก <laughs> ผู้มาก่อนไต่ถิ่มมาดิ มันบ่แซ่บ ผู้ไต่ถิ่มเลย ผู้นะ ผู้มานำก้นบ่ได้ เหลือใจพอตายครับ โอ้ย อิหยัง แม่น อุ้ย อุ้ย แม่น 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 แมงกิน คนก็ต้องกินได้
แม่นบ่
แม่น แม่น กินได้ ก้านงาม
เห็ดไข่
แม่น เห็ดเฮาเนาะเนี่ย
เห็ดไข่
เห็ดเฮา โอ้ โถ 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 สั่งหมานแท้นี่ ดอกละปน ซ้ำผู้มาก่อนนี่ว่ามันคันเห็นเขาเตะถิ่มเลยซ้ำนี่
บ่เตะ คันเห็ดไข่
เออ เห็ดไข่ซั่น เอ้า เอิ้นบ่คือกันครับ แต่ละบ้านก็ได้ เห็ดไข่เห็ดเฮาล่ะ เนี่ย ตกใจเบิดว่าจะนึกว่า
เอามันใหญ่เนาะ
พ่ออุ้มบักใหญ่ ตกใจเบิด ฮะ
บ่ตัวแม่น
เอาหยัง
บ่ต้องห่วงดอก
ดิ
บ่ได้แอบคือหมู่เด้
ดิ
กะมัดกะได้นั่นมานำกันกะ
โอ้ บ่ได้
บ่ได้ว่า
ซุ่มอยู่ซุ่มกิน
แสดงว่ามันออกเป็นป่าได้บ่
แม่น
คือจังที่จ่ายกับแม่เนี่ย อักเอา อักเอา ก็อยู่ด้วยกัน
เอา เพียว่าติ มาสี่คนหารกันเดี๋ยวนี้ บีแบ่งกัน ครับ
ก็ดีใจเนาะ เห็นเนาะ มันคือเป็นป่าอันเอียงก็คือเป็นนั่นนั่นบ่ล่ะ
เอากันนี่เด้อ กันย่างไปอ้อมไปรถเขาเด้อ
ดอกมันบานน่ะ ฮอดจะบ่เก็บแล้ว เลือกเอาแต่จูมมันนั่นแหละ
เห็ดอันนี้นะ
แม่น
เห็ดดิน เห็ดไข่ เห็ดละโงกหั่นล่ะ ดอกบานมันน่ะดีถิ่ม
สาว
หาเก็บเอาแต่จูมมันกับไข่มันหัวอย่างนี้
พี่น้องครับ กำลังสิออกจากป่าเห็ดแล้วบาดนี้ ไป หาเขาพาไปเก็บหม่องอื่นครับ ตามกันไปเรื่อยๆ บางสันก็รับชมตอนสุดท้ายครับ ยาย เจ้าอยู่บ้านใดครับเนี่ย หมานบ่ หมานบ่ครับ ยายอย่าย่างมาทางนี้เด้อ ผมขี้เหี้ยไว้เนี่ย ขี้ไว้แล้ว อย่ามาเด้อ มันเหยียบขี้ลูกหลาน
บ่ได้ไปลักอยู่ลักกินเด้ ห้องเอิ้นคนมาเบิ่ง
อันนี้เห็ดหยังวุ้เนี่ย เห็ดยังไงเนี่ย เขาเตะถิ่มกับพ้องกัน
เห็ดห้อยเขาเหยียบเขาเตะถิ่มอยู่
อันนั้นเห็ดผีเบื่อเหรอ เขาเตะ
บ่แม่น เห็ดไข่น่ะ เขาหักไปนำทางไหม
โอ้ เขาเอาบ่ แม่น ห้อย มาห้อยเขา อีกคู่หนึ่งดิ
ผมพ้ออันนึงแม่ ขามันเป็นขนไหมแม่ มันกินได้บ่
บ่ได้นะคะ เป็นขนเห็ดผีเบื่อ
หมานบ่แม่ ครับ
แค่ไอ้จ๋า
พี่จ๋าอยู่ตีน
เห็นอยู่ แฮงมุนบัดได้แฮงมุนตืมบัดนี้นี่
เอ้า
เพราะว่าคนดวงบ่ดีมาหาเห็ด สะ สะ มันเนี่ยแตกมาเลย แฮงอึดอยู่ แฮงอึดอยู่
แม่ อันนี้เขาเอาไปป่นปันกันเนาะ ผู้ละถ้วย ผู้ละถ้วยน้อย เฮียนแม่ เฮียนผมเนาะ
สี่เฮือนห้าเฮือน
นั่นล่ะ พ้อเห็ดเป็นหยังเพิ่นคือบ่ปาก ก็นั่งมานำกันน่ะ ครอบครัวเดียวกันเป็นหยังคือบ่ปาก
นี่ครับ เห็ดไข่บ้านผมบ่เป็นจั่งซี้เด้ เห็ดไข่บ้านผมมันสิเขียว
อันนั้นเห็ดไข่ดง
เด้อ เขียวกี้นี่หอม
เขียวคือกัน เนี่ย แต่มันบ่เห็น
ถ้ามันพ้อคือจั่งอันมองนี่แม่
เออ
เห็ดไข่ชัยภูมิ
แม่น สิได้หลาย บ้านบี้น่ะมันสิ ครับ นี่พี่ถึงบอกว่าอยู่นี่บ่เป็นตะมันแม่งโดดหน้าโดดหลังไก่กะไก่
เนี่ย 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 เนี่ย
โอ้ นี่เด้ ดอกสุดท้ายนะแม่
เออ
จับแล้วออกฮ้อนมือวำๆ
ไปโอ้ เห็นเป็นจุ่มเป็นจุ่ม อันนี้ยังดอกหนึ่งก็ห่างกันเป็น
อันนี้เห็ดหยังเนี่ยแม่
เห็ดนั่นแหละนะหมอ
เด้อ มันกินได้อยู่ติแม่
กินได้
ได้ว่าที่มึงเห็นที่ขาวๆ นั่นน่ะ
เห็ดแป้งติ
นี่
นี่น้อยๆ นะ
นี่น้อยก็เห็ดแป้ง
นี่นะ
เห็ดข้าวแป้ง
เพิ่นว่าเห็ดนาขาว
กินได้ ได้เบิ่นตา นี่เห็ดข้าวแป้ง
นี่มันหลายโพดแบบเนี้ย
นั่นละเห็ดข้าวแป้ง
แต่มันบ่แซ่บติ
มันก็
แซ่บ แต่มันก็แซ่บหยำปดๆ คืออันนั้นเขา
แล้วนี่เห็ดเถานะ
นี่แหละพวกมันเห็ดแกง
เพิ่นเอาไปหลายๆ นี่เพิ่นล้างไว้
โอ้ พี่น้อง พี่น้อง อืด ไป อืด พี่น้อง เป็นหมู่ เป็นหมู่เลย ผมซ่อนแฮง พี่น้อง พี่น้อง โอ้ย เก็บเอาฮะ คนสวย เก็บเอา เก็บเอา ค่อยๆ เก็บ
เก็บแล้ว มีสองดอกยังบ่ได้เก็บ
ตั้งไว้ให้ซื่อๆ เลย
จ้าเบิ่งแหน่ นี่ทางหลังเปิด
ดงเห็ดตัวนี้
มันออกข้างๆ เลย เพราะว่าคนขึ้นเบิดแล้ว
แม่น
เห็ดหยังนี่จ้าได้
เห็ดไข่ตัวนี่
เอ้า ก็เป็นสีแนวนี้เดี๋ยวนี้
เอาเห็ดไข่ดง เห็ดไข่ภู
เห็ดบักเขียวปื้อๆ น่ะเด้อ
ตั้งไว้คือเด้
โอ้ สีเขียวงามเนาะ
บ่แม่นไปอันเก็บหลายๆ หม่องมาตั้งไว้นำกันนี่
บ่ มันมีอันสองดอกบ่อยู่นี่
ไหน
พี่ดอกนึงพี่
หาตัวคนเขาบ่หาเขา
เขาบ่หา โอ้ย ไหน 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 พี่น้อง ให้พี่น้องได้เบิ่งนำเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย พู้นล่ะพี่น้อง พู้น พู้น เออ ปื๊ด เป็นพื้น เป็นพื้นเลยพู้น พู้นล่ะ พู้นล่ะ เป็นพื้น เป็นพื้นเลยพู้นล่ะ โอ้
มาหาเห็ดก่อน
ก็หาเข้าไปจักหน่อยนะหมด จอบว่าตอนนั้นถนนก็บ่ไหวแหละ
หาขึ้นไปเลย หาขึ้นไปพู้น บ่ต้องเข้าไปในป่าในดงดอก ย่างนำทางเลย
ตีนภูเนี่ยว่าติ เฮ้ย
เพราะว่าเขาขึ้นไปเบิดล่ะ มันเพิ่ง
พ้ออีกดอกหนึ่ง
อึ๊บ ได้จักดอกย่างมา
บ่ได้หา ย่างชมธรรมชาติซื่อๆ เอาเหง้ามันไว้เถอะ ให้มันเกิด เห็ดยูคาบ่มีเลย เมื่อยน้อง เมื่อยแฮง เมื่อยแฮง